นิยายวายพีเรียดแฟนตาซีเรื่อง ร่วมเรียงเคียงราม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่สาม ข้าขอโทษ ยามนี้ใบหน้าหล่อเหลาของบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ช่างดูเศร้าสลดยิ่งนัก คนฟังได้แต่ขมวดคิ้วและกระพริบตาปริบๆ เจ้าขอโทษเรื่องอะไรนะ ข้าไม่เข้าใจ ข้าขอโทษที่ส่งเจ้าไปรบ ทำให้เจ้าบาดเจ็บ อ้อ งั้นเหรอ เขารู้สึกผิดเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ถ้ารู้สึกผิดจริง คราวหน้าก็ออกรบเองทั้งหมดเลยสิ ฉันก็กลัวตายนะเว้ย ประโยคเหล่านี้พระลักษณ์ได้แต่คิดในใจ จะพูดแบบนั้นออกไปได้ยังไง ในเมื่อตอนนี้เขาเป็นพระลักษณ์ที่เกิดมาพร้อมหน้าที่ปกป้องพระรามผู้ยิ่งใหญ่ ข้าก็นึกว่าเรื่องอะไร มันเป็นหน้าที่ของข้าที่ต้องออกรบไม่ใช่หรือ ข้ายังไม่ตายเสียหน่อยอย่าคิดมากเลยนะ เจ้าบาดเจ็บเจียนตายนั่นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับข้า ประโยคนี้เป็นดั่งน้ำบริสุทธิ์ชโลมจิตใจคนฟังเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ถูกกลบด้วยประโยคถัดไป ถ้าเจ้าเป็นอะไรไป ข้าจะบอกเสด็จแม่ของเจ้าว่าอย่างไร เฮ้อ ก็แค่ไม่รู้ว่าจะแก้ตัวยังไงสินะ ก็บอกว่าข้าตายในสนามรบ ตายอย่างสมเกียรติองค์ชายชาติทหาร เสด็จแม่ของข้าต้องภูมิใจแน่นอน พระลักษณ์พูดอย่างขอไปที เจ้าพูดเรื่องการตายได้โดยไม่สะทกสะท้านเลยหรือ การตายเป็นเรื่องธรรมชาตินี่ คนเราเกิดมาก็ต้องตาย พระลักษณ์ตอบด้วยสีหน้าใสซื่อ ก่อนจะลอบถอนหายใจเมื่อเห็นอีกฝ่ายทำหน้าจริงจัง อย่าคิดมากสิราม ข้าไม่ตายง่ายๆหรอก ข้ารับรองว่าจะอยู่รอดูเจ้าสังหารพญาทศกัณฐ์และรับพระชายาของเจ้ากลับอโยธยาแน่นอน ถึงแม้ว่าฉันจะอยากกลับโลกปัจจุบันเร็วๆก็เถอะ แต่มาแล้วก็อยู่ดูให้จบเรื่องก็ไม่เสียหาย พระลักษณ์คิดในใจ คำพูดนั้นทำให้ใบหน้าของพระรามกระตุกเล็กน้อย เขาไม่แน่ใจว่าที่พระลักษณ์พูดออกมาแบบนี้ เพื่อให้เขาสบายใจ หรือเป็นการประชดเขากันแน่ เขามาที่นี่คืนนี้ เพียงแค่อยากจะขอโทษอีกฝ่ายด้วยใจจริง ทั้งคู่เติบโตมาด้วยกัน เขารู้ระดับฝีมือของน้องชายคนนี้เป็นอย่างดี แต่ครั้งนี้เป็นเขาเองที่ประเมินคู่ต่อสู้ผิดพลาด ส่งพระลักษณ์ออกไปรบตามคำแนะนำของพิเภก ทำให้พระลักษณ์ต้องบาดเจ็บสาหัสราวกับสิ้นชีวิตไปแล้วก็ไม่ปาน ช่วงเวลานั้น ในใจของเขาร้อนรุ่มทุรนทุรายเป็นอย่างมาก ทุกอย่างรอบตัวมืดมนไปหมด เขากลัวมากว่าน้องชายคนนี้จะจากเขาไปเสียแล้ว แต่เมื่อพระลักษณ์ฟื้นขึ้นมาเพียงไม่นาน เขาก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวน้องชายคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการจา หรือท่าทีที่มีต่อเขา การวางตัวดูสุขุมและเก็บความรู้สึกมากขึ้น ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น สังเกตได้จากความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะไม่เรียกเขาว่าพี่อีกต่อไป แต่นั่นไม่ได้ทำให้เขารู้สึกผิดน้อยลง อย่างไรเสียเขาก็ควรเอ่ยคำขอโทษออกมา เอาเงียบ ไม่เชื่อข้าเหรอ ข้าทำนายอนาคตได้นะ แม่นพอๆกับท่านพิเภกเลยด้วย ข้าบอกได้เลยว่าเจ้ากับสีดา เหตุใดเจ้าต้องให้พวกทหารตุนน้ำไว้ด้วย พระรามพูดแทรกเปลี่ยนประเด็น คนถูกถามยิ้มกว้าง คำถามนี้พระลักษณ์เตรียมคำตอบเอาไว้อยู่แล้ว วันนี้ข้าจะอาบน้ำ แต่เจ้าก็รู้ว่าแผลของข้าโดนน้ำไม่ได้ ข้าเลยอยากได้น้ำมาอาบบนบกเสียหน่อย แต่มันไม่มีไง ข้าเลยสั่งให้พวกทหารตุนน้ำไว้ใช้เสียเลย เป็นไง ข้าฉลาดหรือไม่ พระลักษณ์อธิบายเหตุผลอย่างมั่นใจว่ามันสมเหตุสมผล ไม่ยี่หระกับสายตาคมกริบที่มองกลับมา ตุนน้ำไว้เยอะขนาดนั้น เพื่อไว้ใช้อาบเพียงคนเดียวนะหรือ ถึงแม้พระรามจะไม่ค่อยเชื่อในเหตุผลนี้นัก แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจ อย่าลืมทายาสมุนไพรและพักผ่อนเยอะๆ ข้าไปละ พระรามลุกขึ้นยกมือลูบศีรษะอีกฝ่ายเบาๆ ก่อนจะเดินจากไป คลื่นความร้อนที่แผ่มาจากฝ่ามือหนา และน้ำเสียงนุ่มทุ้มของพระราม ทำให้พระลักษณ์รู้สึกอบอุ่นใจไม่น้อย เขาเหม่อมองคนที่ลับสายตาไป เชน ถ้านายทะลุมิติมากับฉันด้วยก็คงดีสิ ฉันรู้สึกเหงายังไงก็ไม่รู้ พระรามที่หน้าเหมือนนายนี่ดูหยิ่งชะมัด ฉันพูดอะไรด้วยก็เงียบไม่เออออไปกับฉันเลย พระลักษณ์บ่นพึมพำพลางแกะผ้าพันแผลออก อยู่ในโลกแฟนตาซีนี้ก็ดีเหมือนกัน ถึงแผลจะยังไม่หายสนิท แต่เขาก็ไม่รู้สึกเจ็บแล้ว เขาโปะยาสมุนไพรลงไปและพันผ้าไว้หลวมๆเหมือนเดิม ก่อนจะพาตัวเองไปล้มลงบนเตียงและหลับลึกอย่างรวดเร็ว เช้านี้พระลักษณ์ตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเหมือนมีใครเข้ามาในพลับพลาของเขา เป็นลิงน้อยตัวหนึ่งที่เอาเสื้อผ้าซักแล้วมาวางไว้ให้ เขาพยายามนึกชื่อลิงตัวนี้เท่าไหร่ก็นึกไม่ออก ทั้งๆที่เจ้าลิงตัวนี้ก็คอยป้วนเปี้ยนรับใช้เขามาตลอด ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยได้เรียกใช้งานอะไรก็เถอะ เจ้า เขาชะงักเมื่อเห็นลิงน้อยตกใจเพราะเสียงของเขา เจ้าชื่ออะไรนะ เจ้าลิงน้อยพยายามกุมสติตัวเองให้มั่น ด้วยเกรงว่าตนจะทำความผิดอะไรไปโดยไม่ตั้งใจ เพราะปกติแล้วองค์ชายไม่เคยพูดคุยกับเขา เออกระหม่อมเป็นลิงไม่มีหัวนอนปลายเท้า ไม่มีชื่อขอรับฝ่าบาท จริงหรือนี่ ข้าตั้งชื่อให้เจ้าเอาไหม เจ้าลิงได้ยินดังนั้นก็ถึงกับเก็บอาการดีใจไว้ไม่อยู่ พระลักษณ์ถือกิริยานั้นเป็นคำตอบว่าตกลง อืม ลิงเหรอ มังกี้เหรอ งั้นเอาเป็นกีกี้แล้วกัน ต่อไปนี้เจ้าชื่อว่ากีกี้ พระลักษณ์บอกอย่างอารมณ์ดี ขอบพระทัยขอรับฝ่าบาท เจ้าลิงกีกี้ยิ้มกว้าง ฝ่าบาทมีอะไรให้กระหม่อมรับใช้หรือไม่ขอรับ พระลักษณ์ยิ้มที่ลิงน้อยรู้ทัน ข้าจะไปอาบน้ำที่แม่น้ำเสียหน่อย หลังจากข้าอาบเสร็จแล้วเจ้าก็ช่วยอะไรข้าหน่อยแล้วกัน ถ้าเช่นนั้นก็รีบหน่อยก็ดีนะขอรับ เมื่อเช้ามืดข้าเห็นระดับน้ำในแม่น้ำลดลง ไม่แน่ใจว่ามันจะลดลงเรื่อยๆหรือไม่ ชายหนุ่มผุดลุกขึ้นยืนทันใด เริ่มแล้วหรือ ได้เลยข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ พระลักษณ์คว้าอุปกรณ์อาบน้ำแล้วเดินไปที่ท่าน้ำริมแม่น้ำทันที ตอนนี้ฟ้ายังไม่สว่างดีนัก แต่ก็สังเกตได้ชัดเจนว่าระดับน้ำในแม่น้ำลดลงครึ่งหนึ่งแล้ว เห็นทีว่าภายในเย็นนี้น้ำคงแห้งขอดแน่ ไม่สปอยแต่จะไม่ลำบาก อย่างน้อยวันนี้ฉันต้องได้ทำธุระอย่างสบายใจ พูดจบพระลักษณ์ก็ผลัดผ้าลงไปในแม่น้ำทันที เมื่อระดับน้ำไม่สูง ทำให้เขาสามารถนั่งลงตรงโขดหิน และแช่น้ำได้โดยที่แผลตรงหน้าอกไม่เปียกน้ำ เจ้าตื่นเช้าจัง เสียงนุ่มทุ้มดังขึ้นจากริมฝั่ง ทำเอาพระลักษณ์ที่กำลังเคลิ้มสะดุ้งสุดตัว ไถลลงจากก้อนหินที่นั่ง แผลบนหน้าอกเปียกน้ำ ส่งผลให้เกิดอาการปวดแสบขึ้นมาทันใด มือหนารีบคว้าท่อนแขนของพระลักษณ์ให้ลุกขึ้นมานั่งตามเดิม ก่อนจะนำผ้าสะอาดที่พกมาด้วย ค่อยๆซับน้ำออกจากแผลอย่างเบามือ แม้ตัวจะยังนั่งอยู่บนฝั่ง แต่ร่างสูงก็ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อย่างคล่องแคล่ว แทนที่เจ้าตัวจะรู้สึกปวดแสบจากแผล กลับรีบเอามือข้างหนึ่งปิดหว่างขาของตัวเองไว้ เพื่อไม่ให้ร่างกำยำที่ยืนโน้มตัวอยู่ด้านหน้ามองเห็น มืออีกข้างก็รีบจับข้อมือของอีกฝ่ายไม่ให้เข้าใกล้ไปมากกว่านี้ เพราะระดับสายตาของเขาตอนนี้ คือช่วงเอวที่มีกล้ามหน้าท้องสวยงาม แม้จะมีผ้าผืนเล็กพันรอบปกปิดบางสิ่งไว้ แต่นั่นกลับทำให้เขาหายใจได้ไม่ทั่วท้อง รามพอเถอะ ข้าอาบน้ำอยู่ไม่เห็นหรือ พระลักษณ์พยายามทำเสียงให้เป็นปกติ คนถูกถามแค่พยักหน้าน้อยๆ แผลเจ้าเปียกไม่แสบหรือ ข้าจัดการตัวเองได้น่า เจ้าไปเถอะ ข้าจะอาบน้ำ พระรามไม่พูดอะไร แต่กลับขยับไปนั่งบนโขดหินเล็กๆไม่ห่างจากเขานัก เจ้าไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือ ได้ยินสิ ข้าก็มาอาบน้ำตรงนี้ไง เจ้ามีปัญหาอะไร ถึงแม้ความทรงจำของร่างเดิมจะบอกเขาว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะอาบน้ำด้วยกัน ยิ่งเขากับพระรามนี่เห็นอะไรต่อมีอะไรมานักต่อนักแล้ว แต่ถึงแม้เขาจะมาจากโลกอนาคตที่ค่อนข้างเปิดเผยเนื้อหนังมังสาก็เถอะ เปลือยท่อนบนเขายังพอไหว เพราะตอนไปออกกำลังกายที่ยิม เขาก็ถอดเสื้อโชว์หุ่นอยู่บ่อยๆ แต่การจะต้องเปลือยท่อนล่างให้คนอื่นเห็นนี่มันไม่ชินเลยจริงๆ พระลักษณ์ไม่ต่อความยาวสาวความยืด เขารีบล้างตัวแล้วคว้าผ้ามานุ่ง และออกจากตรงนั้นทันที ทิ้งให้อีกฝ่ายมองตามหลังด้วยความงุนงง วันที่สองของพิธีทดน้ำ ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตนเองอย่างแข็งขันเช่นเดิม ดูเหมือนจะไม่มีใครหยิบยกเรื่องน้ำในแม่น้ำแห้งขอดขึ้นมาพูด อาจเป็นเพราะพวกเขายังพอมีน้ำที่กักตุนไว้ใช้ อีกทั้งเหล่าทหารก็สนุกสนานไปกับการจับปลาที่เกยตื้นมากินกันอย่างอิ่มหนำ เฮ้ย เจ้าพวกนี้ไม่คิดกันเลยเหรอว่า ของที่มีเยอะมันก็มีวันหมดน่ะ พระลักษณ์พึมพำกับตัวเอง ในขณะนั่งเอนกายพิงต้นไม้ดูเหล่าทหารจับปลาในแม่น้ำอยู่ห่างๆ เจ้าพูดถึงอะไรหรือ พระรามที่มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงย่อตัวนั่งลงข้างเขา พระลักษณ์จึงทำท่าบุ้ยใบ้ไปทางแม่น้ำ ก่อนจะตอบด้วยสีหน้าเบื่อหน่าย น้ำและเสบียงอาหาร เจ้าว่าถ้าน้ำยังแห้งอยู่แบบนี้ พวกเราจะอยู่ได้อีกกี่วันกัน ขาดอาหารเจ็ดวันยังพอไหว แต่ขาดน้ำแค่วันเดียวเจ้าตายได้เลยนะ เมื่อวานข้าส่งให้คนไปส่งสารให้เจ้านครขีดขินเร่งส่งเสบียงอาหารมาให้เราแล้ว ถึงแม้จะเป็นคำตอบที่น่าประทับใจ ที่พระรามมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำเมื่อวานและไม่นิ่งนอนใจ แต่พระลักษณ์ก็มิวายปลายตามองคนข้างกาย ด้วยสายตาที่เป็นคำถามว่า แค่นี้หรือ เจ้าคิดว่าพวกเราสามารถทำอะไรได้อีกหรือ พระรามเอ่ยปากถาม อืม เป็นคำถามที่ดี พระลักษณ์คิดในใจ ข้าไม่รู้หรอก เจ้าควรไปถามคนที่รู้ทุกเรื่องมากกว่านะ พระรามเลิกคิ้วแต่ไม่พูดอะไรเหมือนเดิม พระลักษณ์ลอบถอนหายใจยาวสลัดความกังวลทิ้งไป แต่ถ้าเจ้าไม่รีบ อยากจะประมือกับข้าหน่อยหรือไม่ ข้าอยากลองยืดเส้นยืดสายบ้าง เมื่ออีกฝ่ายตกลงรับคำ ทั้งคู่จึงเดินมายังลานซ้อมรบที่มีเหล่าทหารกำลังซ้อมกันอยู่ จากความทรงจำเดิม พระรามและพระลักษณ์ถึงแม้จะเป็นมนุษย์เดินดินก็จริง แต่กลับมีพละกำลังมากกว่าคนทั่วไป ด้วยรูปร่างกำยำทะมัดทะแมงที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้การเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว และสามารถกระโดดได้สูง อีกทั้งยังได้รับการประสาทวิชาจากบรรดาฤาษี ทำให้ทั้งคู่สามารถร่ายคาถาและเรียกศาสตราวุธออกมาใช้งานได้ ดังนั้นหากจะต้องซ้อมต่อสู้กันแล้ว คู่ซ้อมที่เหมาะสมที่สุดจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากมนุษย์ที่มีพละกำลังเยอะด้วยกันเองนี่แหละ หลังจากแผลเริ่มสมาน พระลักษณ์ก็อยากจะลองพลังของตัวเองใจจะขาด นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เขายังสนุกอยู่กับการอยู่ในโลกแฟนตาซีนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะกลัวเจ็บ กลัวตาย แต่การได้ลองต่อสู้แบบจริงๆจังๆ หรือแบบสงครามสักครั้งในชีวิตน่าจะตื่นเต้นไม่น้อย หากพิเภกและหนุมานยังไม่ตาย ยังไงเขาก็มีโอกาสรอดชีวิต แม้รูปร่างจะใกล้เคียงแต่ความสูงต่างกัน เห็นได้ชัดว่าส่งผลต่อความได้เปรียบเสียเปรียบเมื่อต้องต่อสู้กันเอง พระลักษณ์รู้ดีว่าพระรามออมมือให้เขาแล้ว แต่การฝึกซ้อมต่อสู้วันนี้ก็เป็นไปอย่างหนักหน่วงเช่นเคย การได้ลองออกแรงเตะต่อยและกระโดดสูง ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง เลือดลมสูบฉีด พระลักษณ์รู้สึกสนุกสนานและมีความสุขมาก อีกทั้งเขายังได้ลองร่ายคาถาเรียกคันธนู ศาสตราวุธประจำกายออกมาทดสอบความแม่นยำของตัวเองอีกด้วย โลกแฟนตาซีนี่ช่างน่าอัศจรรย์ไปทุกสิ่งเสียจริง เข้าตอนสายวันที่สาม นับจากเหตุการณ์น้ำในแม่น้ำแห้งขอด แม้ก่อนหน้านี้พระรามจะสั่งให้ทุกคนใช้น้ำอย่างประหยัดแล้ว แต่น้ำที่ตุนไว้ก็หมดไปอย่างรวดเร็ว อีกทั้งปริมาณอาหารก็ใกล้หมด เห็นได้ชัดว่าทางนครขีดขินก็รวบรวมเสบียงและส่งมาให้ในเร็ววันไม่ได้ เช้านี้พระรามจึงได้เรียกประชุมอีกครั้ง สุครีพ พญาลิงที่มีกายสีแดงถวายรายงานว่าเสบียงอาหารของกองทัพน่าจะเหลือพออีกสองวัน หากวันนี้ทางนครขีดขินยังส่งเสบียงมาไม่ถึง พรุ่งนี้เขาจะให้ทหารลิงส่วนหนึ่งออกไปหาผลไม้ในป่าที่ไกลขึ้นอีกหน่อย โดยที่เขาจะเป็นผู้นำทหารไปเอง เพื่อป้องกันการโดนลอบทำร้าย แต่ปัญหาก็คือ น้ำสะอาดที่เอาไว้ใช้ดื่มกิน คาดว่าน่าจะเพียงพอถึงแค่วันนี้เท่านั้น การประชุมเพื่อหาทางแก้ปัญหาครั้งนี้ดำเนินไปอย่างเคร่งเครียด แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีใครเอ่ยถึงต้นตอของปัญหาจริงๆเสียที พระลักษณ์ที่นั่งฟังอยู่เงียบๆ ก็รู้สึกเอือมระอาขึ้นมา เขาจึงเริ่มเปิดประเด็น แปลกจริงนะ นี่ไม่ใช่ฤดูแล้งเสียหน่อย เหตุใดน้ำในแม่น้ำถึงแห้งขอดได้ถึงเพียงนี้ เราข้ามมายังเขตแดนของกรุงลงกาแล้ว สภาพอากาศของที่นี่พวกเราคาดการณ์ไม่ได้จริงๆขอรับฝ่าบาท เป็นสุครีพที่ตอบคำถามของเขา ยังอีกหรอ ยังต้องให้ฉันพูดต่ออีกหรอ พระลักษณ์กรอกตามองบน จริงสิท่านพิเภก ท่านพอจะรู้หรือไม่ว่าที่แม่น้ำแห้งขอดเช่นนี้เป็นเพราะเหตุใดกัน ในที่สุดก็เอ่ยปากถาม Google เสียทีนะองค์ชายราม พระลักษณ์ลอบถอนหายใจ ก่อนจะหันไปดูพิเภกที่กำลังนั่งนับนิ้วมือตัวเอง อืม เรื่องแบบนี้จับยามสามตาได้ด้วยเหรอ เก่งจัง แม้ในโลกยุคปัจจุบัน เขาไม่เคยเรียนด้านโหราศาสตร์มาก่อน แต่การดูละครจักรๆวงๆเยอะ ก็พอจะรู้ว่าการนับนิ้วแบบนั้นคือการทำอะไร ทูลฝ่าบาท เหตุการณ์น้ำในแม่น้ำแห้งขอดครานี้ไม่ใช่ภัยธรรมชาติ แต่เป็นเพราะพญายักษ์กุมภกรรณกำลังทำพิธีทดน้ำอยู่ที่ไหนสักแห่ง กั้นไม่ให้สายน้ำไหลผ่านมายังหน้าค่ายของเรา โดยหวังจะให้พวกเราอดน้ำตายพะยะค่ะ พระลักษณ์พยักหน้าตามหงึกๆโดยไม่รู้ตัว แต่ก็สังเกตได้ว่า เวลาอยู่ในที่ประชุม พิเภกใช้คำพูดที่เป็นทางการกับพระราม ถ้าเช่นนั้นเราจะแก้พิธีนี้ได้อย่างไร พิธีนี้จะต้องให้นางสนมคนสนิทนำพานดอกไม้และเครื่องหอมไปบูชาที่กุมภกรรณตั้งพิธีทุกเช้า ข้าขอเสนอให้ส่งหนุมานไปสะกดรอยตามนางสนมเหล่านั้น ก็จะรู้ว่ากุมภกรรณทำพิธีอยู่ตรงไหน เราจะได้ทำลายพิธีนี้ได้พะยะค่ะ หนุมาน เจ้าจงไปทำลายพิธีตามที่ท่านพิเภกบอก พระรามหันไปออกคำสั่งกับหนุมานด้วยน้ำเสียงทรงอำนาจ ซึ่งอีกฝ่ายก็ค้อมศีรษะและเหาะออกไปอย่างรวดเร็ว ท่านน้า นี่ก็สายแล้ว ไม่แน่ว่าพวกนางสนมพวกนั้นจะกลับวังไปแล้วก็เป็นได้ องคตหันไปพูดกับสุครีพ ถ้าเช่นนั้นหนุมานก็คงต้องรอจนถึงพรุ่งนี้เช้า แล้วเราจะมีน้ำเหลือพอถึงพรุ่งนี้หรือท่านน้า แค่นี้พวกลิงทั้งหลายก็ตะลุมบอนแย่งน้ำดื่มกันจนจะไม่เหลือแล้วนะ พระลักษณ์ฟังสองน้าหลานคุยกันด้วยสีหน้าเป็นกังวล ก็นึกอยากจะออกไปจากตรงนั้นเสียที หากอิงตามเนื้อเรื่องหลักแล้ว เขามั่นใจว่าพรุ่งนี้เช้าหนุมานจะทำลายพิธีทดน้ำของกุมภกรรณได้แน่นอน ดังนั้นเพียงแค่ต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้เท่านั้น ราม การประชุมวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ใช่หรือไม่ ผู้เป็นแม่ทัพพยักหน้าตอบ ท่ามกลางความงงงวยของบรรดาทหารเอกทั้งหลาย เนื่องจากพระลักษณ์ที่ปกติจะเคารพพระรามยิ่งกว่าใคร ครั้งนี้กลับไม่เรียกพระรามว่าพี่ราม ถ้าเช่นนั้น องคต เจ้าจงไปจัดสรรน้ำที่เหลือให้พวกทหารลิงให้พอใช้จนถึงพรุ่งนี้เช้า พระรามหันไปสั่งทหารเอกอีกคน เสร็จแล้วไปที่พลับพลาข้านะองคต พระลักษณ์กล่าวเสริม เมื่อมีน้ำสะอาดไม่เพียงพอ วันนี้พระรามอนุญาตให้พักการซ้อม เพื่อที่ร่างกายจะไม่กระหายน้ำมากเกินไป พระลักษณ์จึงกลับมาพักที่พลับพลาของตัวเอง โดยมีพระรามเดินตามมา เจ้าตุนน้ำไว้ด้วยหรือ พระรามเอ่ยถามเมื่อเข้ามาในพลับพลาของเขา แล้วเห็นกระบอกไม้ไผ่ถูกตัดเป็นท่อนเล็กๆตั้งวางเรียงราย เจ้าของพลับพลาพยักหน้ารับ วันนั้นข้าตื่นเช้ารู้สึกผิดสังเกตที่ระดับน้ำเริ่มลด ข้าเลยขอให้เจ้าลิงน้อยกีกี้ช่วยข้าหากระบอกไม้ไผ่มากรอกน้ำตุนไว้ แต่ก็มีไม่เยอะหรอกนะ เจ้าทำเหมือนรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอย่างนั้นแหละ ประโยคนี้ของพระรามทำให้พระลักษณ์ยิ้มกว้าง ราม เรารู้จักกันมากี่ปี เจ้าไม่คิดว่าข้าฉลาดบ้างหรือ เอ๊ะ บางทีหอกโมกขศักดิ์นั่นอาจจะทำให้ข้าฉลาดขึ้นก็ได้นะ น่าประหลาดที่คำพูดนี้ทำให้มุมปากของคนที่ปั้นหน้านิ่งมาตลอดยกยิ้มขึ้นได้ รอยยิ้มนั้นทำเอาพระลักษณ์โน้มตัวเข้าไปดูใกล้ๆ ใบหน้าของทั้งคู่ห่างกันแค่คืบเดียว เอ๊ะ เจ้ายิ้มก็ดูดีนี่นา ยิ้มบ่อยๆสิอ่ะขอประทานอภัยขอรับ องคตที่มาตามคำสั่งของพระลักษณ์เห็นประตูพลับพลาเปิดอยู่จึงเดินเข้ามาโดยพลการ จากมุมมองของเขาเห็นด้านข้างพระลักษณ์กำลังโน้มตัวจะจูบกับพระราม ด้วยความตกใจเขาจึงยกมือขึ้นปิดตาแล้วหันหลังทันที พระลักษณ์หันไปมองท่าทางแปลกๆขององคตแล้วส่ายหน้า องคตเจ้ามาพอดีมานี่สิ เจ้าของพลับพลายื่นกระบอกไม้ไผ่ที่มีน้ำสะอาดอยู่ในนั้นให้กับองคตหลายกระบอก บอกให้เอาไปให้พิเภก สุครีบ และทหารเอกทั้งหลายคนละกระบอก น่าจะเพียงพอให้แต่ละคนผ่านคืนนี้ไปได้ เมื่อองคตจากไป เขาก็ยื่นกระบอกไม้ไผ่ให้พระรามที่พาตัวเองไปนั่งรอที่เก้าอี้หนึ่งกระบอกเช่นกัน อันนี้ของเจ้า แล้วของเจ้าล่ะ มีเหลือตรงนั้นอีกอัน เขาชี้ไปที่กระบอกไม้ไผ่ข้างเตียง เจ้าตั้งใจให้ข้าเป็นคนเอ่ยถามท่านพิเภกใช่หรือไม่ พระรามเริ่มเปิดประเด็น เขาคือคนที่รู้ทุกเรื่องที่เจ้าพูดถึงใช่หรือไม่ พระลักษณ์สบตากับพระรามตรงๆ นึกสงสัยว่าหากรู้อยู่แล้วจะถามเขาอีกทำไม แล้วมันไม่ใช่เช่นนั้นหรือ เหตุใดเจ้าถึงไม่เอ่ยถามเสียเองเล่า ข้าอยากให้เจ้าเป็นคนถามนี่นา เพราะมันเป็นบทของพระรามอย่างไรล่ะ ฉันไม่อยากข้ามหน้าข้ามตาเดี๋ยวจะดูฉลาดเกินไป เมื่อเห็นอีกฝ่ายนิ่งไป พระลักษณ์ก็รู้ได้ทันทีว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่ เขาจึงพูดต่อ ราม เขายอมให้เจ้าลงโทษประหารชีวิตเบญจกายลูกสาวของเขาเอง รวมถึงช่วยชีวิตข้าไว้ด้วยนะ เจ้ายังจะอยากทดสอบเขาอีกหรือ แต่หากข้าไม่ถาม เขาก็ไม่บอกแผนการของฝ่ายยักษ์นะ ดูอย่างครั้งนี้ที่ทุกคนเดือดร้อนกันไปหมด ข้าไม่ถามเขาก็ไม่พูดอะไร เขาสาบานว่าจะช่วยเหลือพวกเราก็จริง แต่อย่างไรเสียเขาก็เป็นยักษ์นะราม เจ้าจะให้เขาบอกแผนการของยักษ์ล่วงหน้า แล้วให้มนุษย์อย่างเราฆ่าญาติพี่น้องของเขาทั้งหมดนะหรือ มันไร้ความชอบธรรมไปหน่อยนะ พระรามเบือนหน้าไปทางอื่น เห็นได้ชัดว่ากำลังรู้สึกไม่พอใจ พระลักษณ์จึงยกมือขึ้นแตะไหล่กว้าง เจ้าก็อย่าปากหนักนักเลย เห็นหรือไม่ว่าพวกเราต้องเดือดร้อนหากเจ้าไม่อ้าปากถามเขา ท่านพิเภกน่ะอยู่ฝ่ายเราจริงๆนะ ขอเพียงเจ้าเอ่ยปากถาม เขาจะบอกเจ้าทุกอย่าง ร่างสูงหันมามองหน้าพระลักษณ์ตรงๆ เจ้าเชื่อใจเขาหรือ แน่นอนสิ ก็ได้ข้าจะเชื่อเจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ